สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างพรนะครับผมงานช่างพรนะครับ ตอนนี้ก็ก่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเริ่มทำการจับเสียมนะครับ เสียมนะครับ ก็บ้านยาวๆนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการจับเสียมของช่างพรนะครับ ผมก็จะเห็นว่าขึงเอ็นยาวเลยนะครับ เอ็นยาวๆแบบนี้นะครับ ก็หน้าต่างหรือว่า มุมเสานะครับ ก็จะได้ระนาบเดียวกันนะครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น เหลี่ยมเสียมนะครับ ที่เท่ากันนะครับ บางบ้านนะครับ ไม่ขึงยาวนะครับ ไม่ขึงยาวนะครับ เวลา จับเสียมมาออกมาคนละแนวนะครับ เวลาฉาบก็ ผิวผนังนะครับ ก็จะไม่เรียบนะครับผม ก็นี่นะครับผม เริ่มไล่ทำการ จับเสียมนะครับนี่ด้านในนะครับ ลักษณะประตูแบบนี้นะครับ ก็จะฉาบนะครับ ฉาบปิดฉาบหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่เป็นกระจกนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เจอตัวแล้วนะครับ เดินหาซะรอบบ้านเลยช่างพร ทำอะไร
ต่อสายไฟครับ
ต่อสายไฟนะครับ ก็
ไฟมันช็อตมันขาด
ทำเองได้หมดนะ
ได้ครับได้
นี่ครับผมก็นี่สายไฟนะครับไฟมันแรงนะช่างนะ
ครับ
ไฟมันแรงมากนะครับผมก็ตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วช่าง
ก็กำลังจับเสียมครับ
จับเสียมแล้วก็ไล่ฉาบไหม
ไอ้ฉาบครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ฉาบนะ
ยังครับยัง
ถ้าฉาบแล้วเรียกผมหน่อยนะ
ครับได้ครับ
นี่นะครับผมก็ตอนนี้ไล่ก่อข้างในนะ
ใช่ครับ
ไปพา FC ไปดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ งานช่างพรนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้คนงานไม่เยอะนะครับ ดูแลทั่วถึงนะครับ ถ้าคนงานเยอะเกินดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ งานก็จะออกมาไม่ดีนะครับ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ2ห้องนะครับ ก็ด้านหลังช่างพร
ครับ
ไอ้รูข้างหลังทำไมมันพังหรือว่ามันยังไง
เปล่าครับใส่กระจกครับ
อ๋อใส่กระจกไงไม่งั้นมันจะมืดนะ
ใช่ครับ
เปลืองไฟเจ้าของบ้านดิ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ห้องน้ำนะครับ ก็เหมือนกันทั้งสองห้องนะครับ ก็เข้าได้สองห้องนะครับ เพราะว่าครัวนี้เป็นครัวใหญ่นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ การก่ออิฐของช่างพรนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เล็งจากตรงนี้ไปตรงโน้นนะครับ เป็นระนาบเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาฉาบปูน ไม่ต้องถามหาว่าใครก่อใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
ถ้าแผง
ฉาบง่าย
ถ้าฉาบง่ายถ้าแผงบิดไปบิดมานี่เขาจะถามหาคนก่อใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> นะครับ เรื่องของเรื่องมันฉาบยากนะช่างนะ
ใช่ครับเปลืองด้วย
ใช่เปลืองปูนด้วยนะครับ เพราะปูนไม่เข้ากันนะครับ ก็นี่นะครับพามาดูงานช่างพรแหละนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ไปได้เยอะเลยนะช่าง
ไปได้เยอะแล้วครับ
นี่ไปได้เยอะแล้วก็ไวแหละนะครับ ก็ FC หรือท่านผู้ชมนะครับ ใครนะครับเห็นว่าช่างพรทำงานดีนะครับ อยากจะจ้างช่างพรไปนะครับ ช่างพรฝากเบอร์โทรให้หน่อยครับ
088ครับ426 4297ครับ
นี่นะครับผมก็ช่างพรนี่
ติดต่อได้ครับ
สามารถทำได้หลายอย่างนะช่าง
ได้ครับได้
ทำจากใต้ดินยันบนดินเลยนะ
ได้ครับ บนดิน
นี่ยันหลังคาเลยนะ
ครับ
ก่อฉาบเขาเรียกอะไรถ้าเขาเรียกไปก่ออย่างเดียวไปไหม
ไปครับ
ฉาบอย่างเดียวก็ไปนะ
ไปครับ
นี่นะครับผมก็รีโนเวทบ้านก็ทำ
ไปได้ ครับ
เปลี่ยนหลังคาไปหมดนะ
ไปหมดเลย
นี่นะครับผมก็งานช่างพรแหละตอนนี้อยู่ที่ไหนช่าง
ได้ครับได้หมด อยู่บ้านโพครับ
กำแพงเพชรนะ
กำแพงเพชรเรา
แต่ไปที่อื่นก็ไปแหละนะครับโทรมานะครับช่วงว่างก็ไปได้นะ
ไปครับ ได้ครับ
แคะแซะแงะก็แนะนำช่างดีๆเอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ